หลุดไปคิดดับอีกแล้ว บอกอ่ะแหมผมเครียดคนนี้คิดคนนี้เรื่อยๆอ่ะอย่าเปลี่ยนนะคิดเรื่อยๆนะ เดี๋ยวมันก็เปลี่ยนเรื่อง นะเปลี่ยนเรื่องดึงมาคิดเรื่องนี้ใหม่เรื่องที่เราว่าโอ้โหไม่ดับแน่เลย คิดมากเรื่องนี้นะ เอาคิดอย่าหยุดนะเรื่องนี้เปลี่ยนอีกแล้ว มันไม่มีอะไรที่คงที่อยู่ ตลอดกาลไม่มี พอเราเห็นความจริงอย่างนี้โอ้ก็ดับมันก่อนสิเดี๋ยวมันก็ดับ ดังนั้นพระองค์ก็ให้ฝึกเราให้เราเนี่ยฝึกดับทิ้งมันซะ อย่าไปรอจนมันดับเอง รอมันดับเองผลเสียคืออะไร ผลเสียคือเรา กำลัง ได้นิสัย ในการเสพคบอารมณ์แบบนั้น เกิดความเคยชินถ้าเป็นอกุศล เราก็กำลังเกิดอนุสัย ถ้าเป็นกุศลเราก็เกิดอุปนิสัย กุศล นิสัยฝั่งดีเรียกอุปนิสัยฝั่งเลวเรียกอนุสัยเห็นนะ พุทธเจ้าแยกหมด แล้วเราอยากให้อะไรเกิดนะ ใช่ไหม แล้ว การได้มาซึ่งอารมณ์คือภพ และการผูกติดกับอารมณ์คือชาติเนี่ย พระองค์บอกว่ามันคือสังโยชน์เบื้องสูง ที่มนุษย์มองไม่ออกหรอก แค่เราพอใจที่จะ คิด และอยากจะคิดต่อ เนี่ยภพกับชาติ ภาษาพระองค์เรียกว่าภวะปฏิลาภิกานิสัญโยชนานินี่คือ ภพที่ได้มาอันเป็นเครื่องผูกกับอุปติปฏิลาภิกานิสัญโยชนานิ อุปติแปลว่าชาติหรือเกิดอุบัตินะเกิดนะอุปติ ปฏิลาภาคือการได้สัญโยชนานิแปลว่าเครื่องผูกการเกิดที่ได้มาอันเป็นเครื่องผูก มันผูกเราให้เราพอใจที่จะคิดต่อ ได้คิดและได้คิดต่อ เนี่ย ภพกับชาตินี่คือภพกับชาติที่ตรงๆเป๊ะๆเลย นะ งั้นวิญญาณก็จะวนไป รู้รูปบ้างรู้เวทนาบ้างสัญญาบ้างสังขารบ้างวนไปสี่ธาตุนี้ นี้เป็นความรู้ของอริยบุคคลขั้นโสดาบัน จะรู้ว่า วิญญาณจะเวียนอยู่ในสี่ธรรมธาตุนี้ไม่เลยไปจากสี่ธรรมธาตุนี้ไปได้ และรู้จักว่า นี้